ครับใช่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  ถอน พื้นที่สนามกีฬาแล้วเนาะ
ความขึ้นหน้า
งั้นพวกผมมีอะไรให้อบจ ช่วยเหลือ นะครับเราก็ยินดี
เดี๋ยวเราเพื่อ
เพราะแล้วก็ขอท่านอย่างเดียวท่านสร้างเสร็จเร็วๆผมจะรีบเอาสนามกีฬากลับ
ผมก็เห็นด้วยฮะจริงๆมันน่าจะรวมศูนย์จริงๆเนี่ยเสร็จเพราะว่าตอนนี้ก็พยายามจะเร่ง
นะ คืออันนี้ทางศูนย์เขาไม่ได้ร้องขอนะพอดีท่านผู้การท่าน มาในนามบริษัทมอบผ่านทาง ท่านน้องนะครับเราเห็นว่าศูนย์10ก็เกิดจากความร่วมมือของภาคอุตสาหกรรม เรามามอบมาเราก็เลยมอบต่อนะครับทางสภาอุตสาหกรรม ใหญ่จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระเรื่องนี้นะครับแล้วพอใช้เสร็จปุ๊บนะครับถ้าไม่ได้ไปดำเนินอะไรต่ออบจ.ก็เอา ไปดูแลเผื่อไว้ใช้ภารกิจอื่นในอนาคตนะครับ ให้ศูนย์ห่วงใย แห่งที่10
ธรรมสอนนี่ทำ
บอส
แซกด้วย
ครับทำมา
ธรรมสอนนี่
พอไหม
แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้บอก
ตรงนี้12ใบใช่ไหม
ครับตอนนี้12ใบครับ
จะได้ไปทำ ศูนย์ที่10ใช่ไหมเล็ก จองทุกที่เดี๋ยวเราส่งมอบต่อให้กับทางเลขา ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ
กลับไปนายกหน่อยการไลฟ์ใช่ไหม
เช้าถึงไม่มีใครอ่านข่าว